สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี บี ดอท มี วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันอังคารแล้วก็วันเสาร์เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าดวงดีในเรื่องของการติดต่อธุรกิจนะหรือการเจรจาต่อรองผลประโยชน์วันนี้งานปังเลยล่ะค่ะแล้วก็การลงทุนเนี่ยนะคะก็เรียกว่ามีช่องทางของการได้กำไรแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็คือการให้ข้อมูลส่วนตัวนะคะเพราะว่าตรงนี้ถ้าคุณไม่ละเอียดละออรอบคอบเนี่ยจะทำความเสียหายให้กับคุณในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันพุธกลางคืนเนี่ยค่ะวันนี้ดวงดีในเรื่องของโชคลาภนะรวมถึงการติดต่อประสานงานนะเรียกว่าคล่องตัวมากๆเลยทีเดียวล่ะแล้วจะต้องระมัดระวังนะคะกับการทำความรู้จักการพบปะกับคนแปลกหน้าเพราะหากคุณหลวมตัวไปนิดเดียวเนี่ยจะทำให้คุณเสียเงินได้สำหรับสีมงคลวันนี้ใช้สีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำอยู่ในรอบสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นหลวงพ่อปากแดงพระแม่รัศมีแล้วก็ปู่ฤาษีสามพระองค์นี้นะคะเสริมดวงเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภได้อย่างดีเลยทีเดียวส่วนหลวงพ่อเปิ่นค่ะจะเสริมดวงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆจะเสริมดวงเรื่องงานนะใครมีอุปสรรคใครมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เออไปขอพรกับพระองค์ท่านนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้บรรเทาเบาบางลงสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะให้ใช้เครื่องเงินสวมใส่ติดตัวไว้เลยค่ะเพราะว่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องการเงินโชคลาภให้กับเราหรือหากเราชอบเอ่อเครื่องประดับที่เป็นพลอยนะคะอาจจะเป็นใช้พลอยสีเขียวเช่นมรกตเขียวส่องก็ได้นะคะหรือใช้หยกก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคให้กับทุกๆท่านด้วยเช่นกันคนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือเกิดในเดือนกุมภาพันธ์แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะอย่าลืมนะต้องเติมน้ำมันตะเกียงเพราะว่าอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้หน้าที่การงานเราพุ่งเร็วนะคะแล้วก็งานปังมีความก้าวหน้าด้วยแล้วอีกอันนึงที่สามารถทำได้ก็คือการสมทบนะคะทุนในเรื่องของการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรตรงนี้นะคะจะเสริมดวงให้หน้าที่การงานก้าวหน้าค่ะอุปสรรคต่างๆที่มีหมดไปข้อสำคัญจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยอาหารค่ะจะใส่บาตรทำบุญหรือเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีถั่วงอกอยู่ในนั้นนะตรงนี้เป็นเคล็ดนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้าเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานก็ดีหรือการสร้างฐานะก็ดีนะคะจะเป็นไปอย่างรวดเร็วทันใจ มาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกห้าห้า แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง รอบนี้เข้ามาสองตัวล่างของชุดวินนะคะคือเลข เจ็ดหนึ่ง ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกสองแปด แล้วก็ หกหก รอบนี้นะชุดวินเนี่ยแตกสามตัวบนเลยค่ะแล้วก็สองตัวบนด้วยก็คือเลขหกเลขสองแล้วก็เลขแปด มาถึงช่วงของการวางตัวเลขประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขหกเลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์ในไปที่เลขห้ากับเลขหกชุดจับคู่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองหก สามหก สี่หก เจ็ดหก เก้าหก ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่เลขสองเลขสามในพื้นที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดชุดจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดเลขสี่เลขเจ็ดเน้นไว้ที่เลขหนึ่งกับเลขห้าชุดจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า หกห้า เก้าห้า ก็เป็นการวางตัวเลขทั้งสามช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะทุกท่านดูแลสุขภาพนะอย่าให้เจ็บได้ป่วยกันนะคะอาจารย์รักษ์เป็นห่วงแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมค่ะมันทำบุญทำทานนะอานิสงส์เนี่ยจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นแล้วก็มีโชคลาภกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ